บ่าวแอน้อยบ่าวแอน้อย สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนอย่างพี่น้องเฮาบ่หลายพี่น้องมากินสมกัน ส้มมะขามพี่น้องนะ เนื้อบอกไงเลย แจ่วคุยคักๆอืมแจ่วปลาแดก พี่น้อง มาพี่น้องมาจวดจาดเลยบัดนี้ มันนี่มากับสายยินแปลง อ่า ผักขะแยงพี่น้อง ขออนุญาตไปค้ำเพื่อนนะ ดกบนหากเลยอยู่ในไหหน้าเฮา จวดจาดเลยพี่น้องจวดจาดเลยเบิ่งเบิ่ง จะค้ำก่อน หลายบ่ได้ตัวนี้ท้องยันท้องบ่ดี อืม
จะพูดเทหลายแถมเขาจะถือว่าจะก็ได้กิน มาพกพกหมางานกินกันมาใหม่
ชมชม
โอ้
เนี่ย
สวงว่าเลย
รู้กันเนาะก็เราที่ได้กินเนาะ
อืม แบบปอกเปลือก มาพี่น้องมา
นี่ ก็ปาก
คุยแจว
โลด
น้ำมาหน่อย อืม
แข็ง
แล้วแกงผักขะแยงมาให้นะ
เอาเปลือกออกให้พี่น้องผสมมาได้ ในเรื่องพุทธิแซ่บอืม อืม อารส แก้มผักขะแยง มาพี่น้องมาจวดจาดเลย เอาหลายมันนี่ อืม
บัว
รสเสือนบัวเพิ่นว่าบาน
บัว
ดนดนกินเถื่อพี่น้อง
บัวบัวน้ำตีนเหรอ
แซ่บๆเลย
บัวน้ำตีน
เอานำเลยบาด อืม
เดี๋ยวกินชมกินชม
กินสมพี่น้องเด้อ
บัวอะไรจี้เอามาขำจี้
ชมขามชมขาม
สมมะขาม อืม
เอา
อืม อืม ผักขะแยง
น้องวาสนากินอะไรได้ลูกชม กินอะไรมันชม
เก็บจากให้หน้ามานำเลยพี่น้อง
เดี๋ยวก็มาทางนี้ชมทางนี้พี่น้อง หน้าทางหน้าทางป๊าป๊า
สบายดีพี่นาง
อืมสวัสดีพี่น้อง
วันนี้จะมากินหมักขามจำแจ่วแล้วก็เป็นงัวเกลือปนกันนิดหน่อยกินแล้วก็
กินดูให้ดู
โอ้พี่น้องกิน เล็กน้อยกินเผ็ดบ่ได้บ่ เล็กน้อยต้องกินกับเกลือเนาะ
บ่ได้
โอ้
พอได้แล้ว
เจ้าซื้อหยังซื้อหยัง
จะซื้อหยัง
บอกบอกบอกพี่น้องก่อน
ชื่อนางวาสนา
ซื้อน้ำวาสนา ซื้อเล่นซื้อหยัง
อืมสื่อสื่อน้องฟูติตา
นางอ้อย นางอ้อย
สื่อนางอ้อย
ยังอ้อยบอก มันนี่อยู่ไสอยู่เลยนี่มันสิตอนนี้อยู่ไส
ด้วยให้มันอยู่นะ อยู่นะ
หน้าไผหน้าไผ
นะ ลูกอ้อย
หน้าลูกอ้อยบอก
โดย
มาเห็นหยังอยู่นาน
บอกเอาทางนี้บอกเอาตัวนี้
พี่น้อง
กดใหม่
ครับ
กดใหม่อ่ะแม่กดทางไหน
อืม
กินสมพี่น้องกินสม โอ้ยตับตาเลย
เสียตาสิกินมันอยู่
ตอนปลาแดก
มาแทงกระป๋องปลามันอ่อนนะ
โอ้ปลาแดกมันย้อนน้อยว่าได้เป็นยังไงนี่
มาแกะเอา เอามาทำเอามาจับปอกออกนะ
อืม อืม ขอขออภัย
แป้งปอกปอก
อืม
ปอกอันนี้มึงออกเลย
ให้อึบวัวปอก
อืม
เราเลยคือผสมกันเด้อหน่อย
เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหม
ตัวจามกันเลย
เอาบ่วง
ผมมาคำ อยู่หาอยู่หน้านี่ละ
เดี๋ยวบอกอยากกิน
ไปใช้ขยะพี่น้องเอ้ยโควิด อันตราย อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่หาอยู่หน้าคือเก่า ฮักบ่
แซ่บอ่ะ
ส้มบ่อืม อืม คุณลุงไว้ส้มแล้วบัด
เค็ม
ไม่เหมือนกัน
มันเค็มเกินกับไก่งัว
ไม่เหมือนใช่
อ่ะไอ้บอลเราใส่หลายเกิน
อยู่ตอนประแดก
อืม
นั่งลงดี
พี่นาง
โอ้
เคยซื้อป๊อปอีแล้วก็สบูเตอร์
หลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สบูเตอร์ค่อยซื้อสบูเตอร์คลิปใหม่ของนางอ้อย
มันจวดเหลือเกิน ทั้งเผ็ดทั้งส้ม แต่ยังดีมีผักขะแยงพี่น้องแก้ม
ฮะ เลยบอก
อืม
มี น้องอ้อยมี
อืม
มีสบูเตอร์แล้วก็เอาแล้วก็ ลินเลย
อืม แล้วก็น้องอ้อยเป็นคนฮู้บ่
คนหู
เออ
คนหู น้องไม้นะ
อืม
ๆครับ
อืม เราน้องมาไว้ คลิปนี้ยังพี่น้องเป็นส่วนของกัน
ยั่วๆจ้า
อืมปวดตาเหลือเกิน ไปพี่น้องเด้อทำนี่ก่อน